สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะพายเป้ไปกับคนใจอาสาพบกับพี่เอกิติพันธ์นาคมงคลนะครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนหัวรถจักรตึกแดงในเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเราจะมาดูการทำงานจิตอาสาของครูปู่และกลุ่มซอโซ่อาสาครับที่ครูปู่นั้นเป็นหนึ่งในแกนนำด้วยนะครับกลุ่มซอโซ่อาสานั้นเป็นกลุ่มอาสาสมัครอิสระกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่สนใจและใส่ใจรวมถึงห่วงใยสังคมครับก็มาจากหลากหลายอาชีพด้วยกันนะครับมีทั้งมาเป็นประจำบ้างแล้วก็มาเป็นครั้งคราวบ้างนะครับโดยจุดประสงค์ของกลุ่มนั้นก็คืออยากจะให้เด็กๆและเยาวชนนั้นเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักความอบอุ่นความเอื้ออาทรและมีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเองเพื่อเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตนั่นเองครับติดตามรับชมเรื่องราวของครูปู่และกลุ่มซอโซ่อาสาได้นะครับในรายการสะพายเป้ไปกับคนใจอาสาช่วงบันทึกคนอาสาครับ คุณผู้ชมครับเด็กๆนั้นคือผ้าขาวที่รอวันเปลี่ยนสีครับดังนั้นสิ่งที่กลุ่มซอโซ่อาสาพยายามที่จะทำก็คือพยายามไม่ให้ผ้าขาวเหล่านี้เข้มไปกว่าสีเทานั่นเองครับ เพราะว่าเด็กๆนั้นคืออนาคตของชาติครูปู่และกลุ่มซอโซ่อาสาจึงเดินหน้าทำงานกันอย่างต่อเนื่องและไม่ลดละครับเพราะว่าอุดมการณ์สูงสุดของพวกเขาก็คือการสร้างคนให้เป็นคนดีนั่นเองครับ นี่คือบริเวณใจกลางชุมชน ที่ชาวบ้านในย่านนี้เรียกว่าโรงเรียนลานโพครับ ในทุกเช้าวันเสาร์ที่นี่จะเปิดเป็นลานกิจกรรมให้น้องๆได้เรียนหนังสือนอกห้องเรียน ซึ่งนอกจากความรู้ที่น้องๆจะได้รับแล้ว น้องๆเหล่านี้เขายังได้รับความห่วงใย และความอบอุ่นจากครูอาสาทุกคนอีกด้วย
25เราไปถึงใช่ไหม25เราไปถึงใช่ไหม พักก่อนนิดนึงแล้วก็เช้าขึ้น คำว่าโซ่ คือห่วงนะครับ ถ้ามีห่วงหนึ่งสองห่วงสามห่วง คุณว่าเป็นโซ่ไหมครับ
น่าจะ
ไม่ใช่โซ่นะ
ไม่ใช่โซ่
ใช่ไหมครับ จะเป็นโซ่กันมาต้องมีห่วงอะไรและห่วงคล้องกันยาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยิ
ยิ่ง่ยาว
งยาวเท่าไหร่พลังในการทำงานของโซ่ยิ่งมีมากขึ้น
อืม
ก็เปรียบเสมือนว่าครูอาสาสมัครคนสองคน ทำไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ต้องมีเยอะๆ
อ่า
ทำได้
อ๋อ
นะครับ โซ่เที่ยวนี้มันมีความหมายครับ มันคล้องด้วยใจครับ
อ่า อืม
ตรงนี้เองที่คนจะเป็นอาสาสมัครต้องมาใจมาก่อนครับ ใจมัน ร้อยเข้าหลายดวง ทำงานตรงนี้ได้ผลครับ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของซอโซ่อาสา
อืม
เป็นโซ่ที่คล้องด้วยใจ
ชื่อนี่กินใจมากเลยครับ
ใช่ครับ
หลักคิดของกลุ่มซอโซ่อาสาในการทำงานนี่คืออะไรครับ
หลักคิดของเราก็คือกลุ่มมองที่กลุ่มเป้าหมายครับ ปัจจุบันนี้เข็มนี้เรา มาบางเป้าถูกแล้วว่าเราต้องดูแลเด็ก ที่อยู่ในชุมชนแออัดนะครับ
คือใจนี่มาอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ใช่
นะครับอันดับหนึ่งเป้าหมายคือมาอันดับสอง
อืม
คือเด็ก เร่ร่อนกับเด็กด้อยโอกาสใช่ไหมครับนะครับ ตรงนั้นและการทำงานของครูเนี่ยต้องพอใจด้วยใช่ไหมครับ ความพอใจ และการทำงานของครูต้อง เขาเรียกว่าทำอย่างกระตือรือร้นครับ ไม่ใช่เช้าชามเย็นคามไม่ใช่เอาความหมายของอาสาสมัคร
อ่า
ชื่อเสียงใส่ตัวแล้วทำแบบสร้างภาพไม่ใช่
ครับคราวนี้ สมาชิกกลุ่มซอโซ่เนี่ย ตอนนี้
สามคน
เพิ่มเป็นเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครู
40 50เป็นตัวเลขประจำนะครับ
อ่าฮะ
เป็นตัวเลขที่ เข้ามาแบบประจำ ที่มาแบบมาบ้างไม่มาบ้าง
อืม
นะครับอันนี้เยอะ
คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำกันมาเนี่ยมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายใช่ไหมครู
อ๋อค่าใช้จ่ายที่ใช้เราใช้มากครับ
เออแล้วจัดการยังไงฮะเรื่องนี้
เราไม่สามารถที่จะ องค์กรอื่นมาช่วยเหลือเรา ถูกไหมฮะ
ฮะ
เราก็เริ่มต้นการคิด หากระตังเองโดยการทำเสื้อขายครับ
ครับ
อย่างที่ว่าให้ทุนการศึกษาเด็กเนี่ย เราก็แชร์จากอาสาสมัครสิครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เด็กดีขึ้นครับ เริ่มมาเป็นช่วยเหลือสังคมดีขึ้น จุดประกายอยู่ปี 47 ครับ ตอนมีสึนามิไง
ฮะ
ใช่ไหมครับเด็กวัยรุ่นเด็กนักศึกษาไปช่วยกัน
ช่วยกันมากขึ้น
เดี๋ยวนี้เด็กชุดสึนามินั้นอยู่ในเกณฑ์อายุจะ40แล้วนะ ชุดนี้มาทำงาน
อายุขึ้นมา
ใช่ใช่
อืม
มันดีขึ้นเพราะการช่วยเหลือสังคม แล้วก็ยิ่งปัจจุบันนี้ หลักสูตรของมหาวิทยาลัยโรงเรียน มีครับ
สอดแทรกในเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
ใช่ รัฐบาลเดินทางมาถูกแล้วนะครับลดเวลาเรียน
เพิ่มเวลารู้
เพิ่มเวลารู้
ครูปู่ครับครูปู่ได้เข้าไปที่ชุมชนหัวรถจักรตึกแดงแล้วก็ไปหาพื้นที่สอนในนั้นถูกไหมครับ
ครับคือผมไม่ได้เข้าเองนะ คือประธานชุมชนในช่วงนั้นน่ะ ปี 50 เนี่ยต้นปีเนี่ยเขาเป็นคนโทรศัพท์มาหาผม
อ๋อคือเขาชักชวนเราไปตั้งแต่แรก
เพราะเขาดู ใช่เขาใช่เขาเห็นผมต้องออกทีวี
อ๋อ ครับ
ผมก็เข้าไป
ครับ
ดู เขาก็แจ้งมาว่าอยู่กับประมาณ 400-500 ครอบครัว มีเด็กที่มาเรียนก็ 50-60 คน
อืมเยอะ
ผมก็บอกดีใจ
ครับ
ผมสอนแน่ปี 2550 ครับ ผมตัดสินใจมาเลยมีครูอาสาสมัคร 4-5 คนเองแต่อาสานักศึกษามาช่วยกัน
ครับ
ก็เลยตั้งเป็นชื่อโรงเรียนลานโพ
อืม
ตรงนั้น
ครับ
เริ่มต้นปี 50 ปัจจุบันนี้ มั่นคงมาก นะครับมั่นคงมาก
ครูปู่ครับภาพรวม นักเรียนทั้งหมด ที่ครูปู่ดูแลเนี่ยทั้ง4กลุ่มเนาะ มีตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่ครับ
เป็นร้อยนะฮะ เฉพาะที่ตึกแดงก็ 70-80 แล้ว
อืม
ตั้งแต่ผมสอนมา 20 กว่าปีเนี่ย ไม่ถามต่อเลยว่ามีคนไหนที่ปู่ภูมิใจมากที่สุด มีคนไหนที่ปู่ติดตามผลว่าเขาดีขนาดไหน อันนี้ ผมตอบได้เลยครับ น้อยมากครับ
น้อยมากคือ
ที่เขาเป็นคนดีที่ผมตั้งความหวังเอาไว้
อืม
จนปัจจุบันนี้ดีขึ้น ค่อยเห็นลำไรว่าจบม.3 แล้วนะค่อยเห็นลำไรว่านี่จบปวช.แล้วนะ เด็กตึกแดง
อ่า
จะเริ่มจะเป็นช้างเผือกของสลัมแล้ว กำลังจะจบมหาวิทยาลัยครับ
อืม
ราชมงคล รับปริญญา สิงหานี้แต่เลื่อน แต่ถือว่าจบแล้วนะ
ครับ
นี่หนึ่งคน
ครับ
และอีกหนึ่งคนเรียนพยาบาลที่วชิระครับ ปีหน้าจบ
อันนี้คือลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ที่สอนมาก็มือตั้งแต่อนุบาลเลยแหละ10
อ่า
กว่าปีเนี่ย เรามีหน้าที่ครับชี้ทางให้เขาเดินไงครับ
ครับอันนี้เป็นหน้าที่หลักของครู
ถูกไหม หน้าที่เลยครับ
ครับ
ไม่ใช่ครูอย่างเดียวครับ บุคคลทุกคนที่เกิดมาในประเทศไทยเป็นหน้าที่พลเมืองที่ต้องมองส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับ แม้กระทั่งคำสั่งสอนพระเจ้าก็ต้องมองคนอื่น ในหลวงร.9ก็มองคนอื่นสมเด็จย่าก็มองคนอื่น นะครับบอกคนอื่นเบอร์หนึ่งเราเบอร์สองแปลว่าอะไรก็แปลว่าต้องช่วยเหลือคนอื่นก่อน
ครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะเกษียณมาหลายปีแล้วแต่ความเป็นครูนั้นไม่เคยจางหายไปจากจิตใจของผู้ชายคนนี้เลยครับ ทุกสัปดาห์นั้นครูปู่เฝ้ารอจนถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ไวๆครับเพื่อที่จะได้มาสอนหนังสือเด็กๆนั่นเองเพราะครูปู่เขาบอกว่าการสอนนั้นเป็นความสุขอย่างหนึ่งของครูครับ กลุ่มซอโซ่อาสาหรือกลุ่มครูอาสาถือเป็นกลุ่มคนที่เป็นแรงงานสำคัญในการขับเคลื่อนให้ภารกิจของครูปู่เดินหน้าต่อไปได้ จากจุดเริ่มต้นเพียงแค่3คน ปัจจุบันห่วงโซ่เล็กๆ3ห่วงนี้ได้เกี่ยวกันเป็นโซ่ที่ยาวขึ้นและแข็งแรงมากขึ้น จากกลุ่มจิตอาสาที่เพิ่มขึ้น สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ครูปู่คาดหวังมาโดยตลอด เพื่อจะได้มีจิตอาสาเข้ามาสานต่ออุดมการณ์ของครูปู่ต่อไปครับ ทำไมถึงสนใจที่มาทำงาน ด้านจิตอาสาแล้วก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มซอโซอาสาเนี่ยครับ
ทำงานเกี่ยวกับอาสาสมัครมาประมาณ4-5 ปีแล้วค่ะอยากหาแบบ ที่แบบทำระยะยาวอะไร
เรารู้จักทางช่องทางไหนอะครับ
จาก ธนาคารจิตอาสาค่ะ
เรียนอะไรมาครับ
ค่ะการตลาด
เรียนเกี่ยวกับการตลาด
ตอนแรกอะค่ะก็จะมาดูเด็กโตแล้วก็จะแบบตั้งใจว่าจะมาสอนเกี่ยวกับพวกการขายออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะเหมือนให้เด็กเขาแบบมีสร้างรายได้ระหว่างเรียนอะไรเงี้ยค่ะ พื้นฐานเด็กอะค่ะเขาแบบไม่ได้ เหมือนที่เราคิดไว้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเริ่มจากเหมือนค่อยๆ สอนบูรณาการโน่นนี่ก่อนสังเกตเด็กแต่ละคนก่อนว่าเขาเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือพฤติกรรมเด็กบางคนแบบ แยกตัวออกจากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
เรามุ่งหวังให้เด็กได้อะไร
อยากให้เขาแบบ สามารถนำสิ่งที่แบบเรามาสอนแล้วก็เอาไปต่อยอดได้ค่ะ จริงๆอย่างที่เนี่ยค่ะก็ไม่ได้เน้นวิชาการอย่างเดียวเน้นเรื่องแบบมาสอน คุณธรรมจริยธรรมน้องอะไรอย่างเงี้ยสอดแทรกไปด้วยค่ะ
สิ่งที่เราได้จริงๆจากการมาสอนเด็กๆสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้ตอบแทนสังคม เหมือนรู้สึกว่าอยากแบ่งปันนะคะ
ฮะ
อยากแบ่งปันแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งให้เขาแบบ เหมือนเขาขาดโอกาสสมมุติว่าแบบ ไม่มีใครมาทำแต่ว่า อย่างน้อยก็ยังมีแบบโอเคยังเหมือนแบบอุ่นใจแบบมีเราคนนึงที่มาช่วยน้อง
เริ่มแรกก็คือมาเจอเพื่อนอาสาสมัครที่เขาเหมือนมีอุดมการณ์แบบเดียวกับเราเนาะแล้วก็คือทุกคนตั้งใจที่จะสอนน้องจริงๆ
ครับ ครับ
ทุกคนตั้งใจที่จะเตรียมคอร์สมาเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยรู้สึกประทับใจค่ะ
อ่า ครับ
อย่างตัวมันมีอ่ะมันมีอยากจะช่วยให้ชีวิตเด็กคนหนึ่งอะค่ะเขาแบบ
อืม
สามารถ เติบโตขึ้น แล้วก็มีความประสบความสำเร็จในอนาคต
พอเข้ามาแล้วเนี่ยแตกต่างจากที่เราคิดเลยไหมฮะ
นี่มันดีกว่าที่คาดไว้เพราะว่าเหมือนตัวครูปู่เองอ่ะเขาเป็นคนที่มีอุดมการณ์ในด้านนี้
อืม
แบบเราเห็นชัดมากแล้วก็ เขาทำมานานมากแล้วเขาไม่เคยทิ้งเด็กคนไหนเลย เราเห็นความตั้งใจของครูปู่ที่จะพาเด็กเขาไปมี ชีวิตที่ดีจริงๆอะค่ะ
การทำงานของกลุ่มซอโซ่อาสาเนี่ย ไม่ได้เปรียบเสมือนว่าเป็นแค่ครูอย่างเดียว
อืม
คือเป็นได้ทุกๆอย่าง
ครูปู่เขาก็จะบอกว่า เราอะไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะสอนวิชาการแบบขนาดนั้นแต่เด็กกลุ่มนี้เขาจะต้องการความรักด้วย
ฮะ เออ
เพราะฉะนั้นเราจะ offer ความรู้สึกที่แบบ เป็นครอบครัวให้เขาด้วย
อืม
ก็อยากจะขอให้ คนที่ มีเวลามาลองทำดูนะคะ จริงๆเราไม่ได้เป็นผู้ให้อย่างเดียวนะเราเป็นผู้รับด้วยเราได้พลังจากน้องๆคุณจะได้แบบความรู้สึกดีๆนี้กลับบ้านแล้วเป็นพลังในการที่คุณสามารถไปใช้ในวันจันทร์ในการเริ่มทำงาน ด้วยความรู้สึกดี
ตอนนั้นหนูอยู่แค่ประมาณม.4 เอง แล้วพอหนูได้เข้ามาทำได้ผูกพันกับเด็ก เรารู้สึกว่าอยากจะมาหาเขาทุกอาทิตย์ มาดูแลเขา เราอยากเห็นการเติบโตของเขาอะค่ะ เพราะเราผูกพันกับเด็กๆที่นี่ไปแล้ว หนูก็เลย มาทำที่นี่ทุกอาทิตย์ค่ะ
ก็แสดงว่าเราทำมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
เรามุ่งหวังเด็กๆยังไง
แค่ให้เด็กเขา มีเหมือนกับว่าอาชีพติดตัว มีความรู้แล้วก็มี ทัศนคติที่ดีในการช่วยเหลือคนอื่นและการได้รับอย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กโตขึ้นไปเป็นคนที่ดีของสังคมก็พอแล้ว
หลงเสน่ห์อะไรกับการเป็นจิตอาสาบ้าง
เด็กน่ารักค่ะ
ในมุมมองของน้องนี่ครูปู่นี่เป็นคนยังไงใจดีมากไหม
ใจดีค่ะครูปู่เป็นเหมือนกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ควรเคารพเลย ที่หนูสนใจที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็เพราะคำพูดของครูปู่ด้วยในหลาย ๆ อย่างแล้วก็การกระทำครูปู่เขาไม่ได้แค่พูดให้เราเชื่อ หรือพูดให้เราแบบศรัทธา แต่เขาทำให้เราเชื่อด้วยว่าเด็กทุกคนเนี่ยสามารถสร้างได้แล้วเด็กทุกคนก็เป็นคนดีได้
ครูดีมจบอะไรมาครับเนี่ย
ก็คือจบวิศวะเคมีที่เกษตรมาค่ะ
เราประทับใจการทำงานยังไงบ้าง
มันเหมือนแลกเปลี่ยนความสุขกันมากกว่าค่ะ ก็เลยรู้สึกชอบการมาจอยนิ่งกับของกลุ่มซอโซ่อะค่ะ
อืม
เหมือนเด็กก็เหมือนมีความสุขอะไรค่ะ แบบอยากจะมาเรียน ก็แอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าเด็กก็จะแบบอาทิตย์หน้าครูมาไหมอยากมาเรียนอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าพึงพอใจอยู่ระดับหนึ่งเลยค่ะ มาสอนเด็กๆเนี่ยเราคิดว่าเหมือนกับค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเด็กๆเล็กๆน้อยๆอะค่ะ คือดีมรู้สึกว่าการค่อยๆ ให้ความรู้เขาหรือว่าให้ความรู้สึกดีๆกับเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขาแบบดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
กินช้าช้าๆ เอาแบบ มันบอกว่าไงเพื่อนเราไงถ้าจะให้หวยดีก็ต้องไปค่ายกันหมดเลย เอา
วันนี้นอกจากจะมีการเรียนการสอนตามปกติแล้ว ครูปู่บอกว่าทางกลุ่มซอโซ่อาสา ยังมีภารกิจพิเศษคือ การมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆของโรงเรียนลานโพ จำนวน 17 ทุน โดยมีผู้ปกครองเป็นตัวแทนมารับ ยินดีกับน้องๆที่ได้รับทุนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ที่ผมพูดเพื่อพวกเราจะได้ช่วยกันอบรม บ่มนิสัยให้เด็กเขาเป็นคนดีครับ คนดีต้องช่วยเด็กคน เรื่องสาวอยู่หลัง นะครับ ช่วยกระจายข่าวไปคนที่ไม่มาด้วยว่าผมและสองอาสา จะแจกทุนปีนี้เป็นปีสุดท้าย แนน มาเลยมา แนนนี้รับไปสองคนเลยโฟนมา ตอนนี้โฟนดูแลดีนะโฟนไม่มีอะไรโฟนเป็น โรคสมาธิสั้น คนนี้เป็นโรคหมด
ครูปู่ครับนอกจากจะมีการจัดกิจกรรมในห้องเรียนแล้วเนี่ยครูปู่ยังมีการจัดกิจกรรมนอกสถานที่อีกด้วยใช่ไหมครับกิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมอะไรอะฮะ
คือผมจะจัดเด็กที่ผมสอนนะ ไปทัศนศึกษานอกสถานที่
อ่า
ที่สำคัญใกล้ๆในกรุงเทพอย่าง
ครับ
วิพิธภัณฑ์กทมที่สวนจตุจักร
อ่า
นะครับ
ครับ
ท้องฟ้าจำลอง อาทิตย์ถูกใกล้ๆ
อ่า
แล้วก็ พิพิธภัณฑ์ขี้ผึ้งที่นครปฐม
อ๋อ
ใกล้ๆจัดไปเรื่อยครับ
ครับ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไม่มีที่ไปแล้วครับ แม้กระทั่ง <laughs> สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรี
ครับ
ไปหมดแล้วครับ
อืม
บางที่ก็ไปซ้ำ
อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ทำให้เด็กสนใจแล้วสร้างความ
เขามีความสุขมีความสนุกสนานตื่นเต้น
อยากเรียน <laughs> มีความสุข ครับ
นะครับตื่นเต้นเพราะผมรู้ว่าสถานที่ที่ผมพาไปเนี่ย มันเป็นที่กว้าง มันมีที่วิ่งเล่น
ฮะ
เด็กพวกนี้ชอบวิ่งเล่นครับเขาอยู่ที่บ้านเขาไม่มีที่วิ่งเล่นอ่ะ เราเปิดโลกทัศน์ให้เขา
ครับ พูดถึงครูอาสาครับครูอาสาที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มซอโซอาสาเนี่ยเขามากันยังไงครับ
เขามากันเองกันมาสมัครใจ
ครู
ถ้ามีใจมาเชิญเลยครับ
อ่า
จะทำเป็นครั้งคราวเราก็ไม่ว่ากัน ทำเป็นต่อเนื่องจะยิ่งดีใหญ่ แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของผมมันมีความผูกมัดทางด้านจิตใจมากครับเพราะกลุ่มเป้าหมายของผมคือเด็กเร่ร่อนเด็กไร้โอกาส เขาต้องการความรัก ต้องการความอบอุ่นต้องการเอื้ออาทรจากสังคม มาหาเขาบ่อยๆเท่าที่คุณจะสรรเวลามาได้
ต้องมีใจที่จะเข้ามา
ใจอย่างเดียวแค่นั้นพอแล้วครับ
อืม เรียกได้ว่างานที่ทำอยู่ทั้ง2 วันหรือว่าการไปทำค่ายต่างๆเนี่ยเป็นงานหนักสำหรับคุณครูไหม
หนักครับ
หนัก
โดยเฉพาะทำค่ายต่างจังหวัดเนี่ยหนักครับหนักตรงไหนรู้ไหม หลักต้องหาทุนในการทำ
<laughs> ครับ
<laughs> เพราะการจะทำค่ายที่อื่นนะครับเราก็ต้องเขียนโครงการเลยว่าคุณทำค่ายนั้นทำเพื่ออะไร
อืม ครับ
โรงเรียนนี้เขาขาดอะไรเราหาทุนตรงนี้แต่ว่าเท่าที่เราทำได้นะครับ แค่นี้ก็เป็นความสุขแล้วครับ
อืม
ไม่ต้องไปอะไรมากมายนักหนานะครับ
จากที่คุยกับครูปู่มาเนี่ยครูปู่ไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเองเลยนะครับคือปัญหาของตัวเองคือเป็นเรื่องรองไปเลย
คือ ใช่ครับ
เรื่องส่วนรวมสำคัญ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับครูที่เป็นผู้ให้ครูผู้ให้อย่างเต็มเปี่ยมครูปู่ของเรานั่นเองครับ รายการในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครูปู่มากนะครับที่ทำให้รายการสะพายเป้ไปกับคนใจอาสาได้ติดตามครูปู่ไปดูการสอนนะครับได้เห็นว่าครูผู้ให้นั้นต้องทำอย่างไรบ้างครูปู่เป็นครูที่มอบความปรารถนาดีให้กับศิษย์เปรียบเสมือนเรือจ้างที่นำพาศิษย์นั้นไปสู่ฝั่งฝันนั่นเองครับ
ลูกไก่ก็ได้นะไก่เอ้ยไก่ไก่มันเลี้ยงลูกเลยใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินไอ้ลูกก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบไอ้แม่ทำไม แม่ทำไมแม่คุยดิน หลายคนมาช่วยกันวันนี้ ก็ปรากฏว่าแจกเยอะก็เลยได้ รัตนาธิเบศมาช่วย นะครับพอไปได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็มีหลายคนมาช่วยกันวันนี้ ก็ปรากฏว่าครูมาครบครับ และครูแต่ละคนนี่ อายุอานามก็ไล่เลี่ยกัน
คุณผู้ชมครับรายการสะพายเป้ไปกับคนใจอาสาในวันนี้นะครับเราขอเป็นกำลังใจให้กับครูปู่และกลุ่มซอโซ่อาสาทุกๆคนครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจากห่วงโซ่เล็กๆที่ทำด้วยใจนำมาร้อยต่อกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเป็นห่วงโซ่อีกหนึ่งข้อนะครับเพื่อมาสร้างพลังดึงฉุดเด็กๆและเยาวชนให้ออกมาจากสิ่งมอมเมาในสังคมปัจจุบันนี้ขอเพียงแค่คุณมีใจอาสาก็สามารถมาร่วมเป็นครูอาสากับกลุ่มซอโซ่อาสาได้แล้วละครับ พบกับรายการสะพายเป้ไปกับคนใจอาสาได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ
แป๊บเดียว ไปชนลมไม่ตกไง มาตรงนี้เเด็กใหม่พวกนี้ของเรียน
<laughs>